สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ติดตามผ่านทางคุยสาระ เอช อาร์ Channel วันนี้ผมมีข้อมูลล่าสุดของโครงการคนละครึ่งอัปเดตมาฝากครับกันเช่นเคย พร้อมตอบคำถามให้หายสงสัยกับคำถามลงทะเบียนคนละครึ่งเมื่อไหร่ คนเก่าต้องทำอย่างไรมาฟังคำตอบกันนะครับ สำหรับผู้ที่เคยใช้สิทธิ์คนละครึ่งมาก่อน หรือที่เราเรียกกันว่า คนเก่า การลงทะเบียนรอบใหม่นี้ง่ายมากครับ ไม่ต้องกรอกข้อมูลยาวๆเหมือนคนใหม่ เพราะระบบมีข้อมูลเดิมอยู่แล้ว คุณแค่กรอกเพียงสองจุดหลักๆเท่านั้น หนึ่ง กรอกเลขบัตรประชาชน พร้อมวันเดือนปีเกิดเพื่อยืนยันตัวตน สอง กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือเพื่อรับรหัส โอ ที พี แล้วกดยืนยัน เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นใช้เวลาไม่กี่นาทีครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณ เอ เคยใช้สิทธิ์คนละครึ่งมาแล้ว รอบใหม่นี้พอเข้าเว็บไซต์ หรือแอปก็กรอกเลขบัตรประชาชนกับวันเกิดจากนั้นยืนยันเบอร์โทรศัพท์รับรหัส โอ ที พี แล้วใส่ เข้าไปเสร็จเรียบร้อยไม่ต้องกรอกชื่อที่อยู่หรืออาชีพใหม่เลยครับ ต่างจากคุณ บี ที่เป็นผู้สมัครใหม่ ต้องกรอกข้อมูลเพิ่มเติมทั้งชื่อ นามสกุล ที่อยู่รายได้และอื่นๆ ใช้เวลามากกว่าครับ แล้วหลายคนอาจจะสงสัยว่า คนละครึ่งรอบใหม่จะเปิดให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่ ตอนนี้ยังไม่ได้กำหนดวันแน่นอนครับ แต่มีการคาดการณ์ว่า จะเริ่มใช้สิทธิ์ได้เร็วที่สุด ในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และถ้าโครงการได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีแล้ว อาจจะเปิดให้ลงทะเบียนภายใน สอง สัปดาห์หลังจากนั้นครับ หรือภายในสิ้นเดือนกันยายนปลายสัปดาห์นี้ครับ ดังนั้นแนะนำว่าทุกคนติดตามข่าวไว้ใกล้ชิดจะได้ไม่พลาดสิทธิ์ดีๆแบบนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคำตอบที่ถามกันเข้ามาให้หายสงสัย หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าพลาดกดติดตามไว้ เพื่อจะได้รับชมคลิปในครั้งต่อๆไป และกดไลค์กดแชร์เพื่อให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ